อีกระเทยแก่แกน่ะมาผลักฉันตกบันไดเออไม่ใช่จ้ะฉันไม่ได้ทำกันหน่อยอย่ามามั่วนะผลักผลักผลักลงไปอืออือ <laughs> หล่อนเป็นไรเอ่ย เอ้า ช่วยด้วยคุณพยาบาลคะไอ้หลานไอ้หลานไอ้หลานโอ้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยคอหักโอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเจ๊ก็อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า The Nursing Home นะคะ หรือว่าบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ คือตอนนี้จะบอกทุกคนว่าเราอะแก่แล้วนะคะ แล้วชีวิตของกระเทยแก่ทุกคน มันจะต้องมาอยู่บ้านพักคนชรา เพราะว่าแก่ไปผัวก็ทิ้ง เพราะเราไม่สวยเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ถึงแม้เราจะเข้าบ้านพักคนชราก็ตาม แต่ก็ยังสวยอยู่นะทุกคนดูชุด <laughs> ชุดคือยั่วเพศมากไม่ไหวยั่วบทยั่วบท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนี่บ้านพักคนชราตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โหเก่ามากอ่ะอุ้ยคนแก่เต็มเลยอ่ะอุ้ยดูอีป้านี่สิเป็นดาวที่หรือเปล่าฉันจะมาแย่งความดาวคืนอุ้ย เฮ้ยมีคนล้ม อีนี่เป็นคนทำหรือเปล่าเนี่ยฮะอุ้ยชักแล้วเขาชักแล้วพยาบาลคะพยาบาลเออมีคนล้มฉันเห็นว่าอีคนที่ทำน่ะเนี่ยป้าหัวชมพูเนี่ยมันทำแกทำใช่ไหมแกทำใช่ไหมเดินหนีฉันหรือไงเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวหล่อนจะโดนเฮ้ยตรงนี้มีคนตายด้วย <laughs> ดูหน้าดิหน้าเหมือนแมวเลยชื่อว่าโดริสนะคะเกิดปีหนึ่งแปดสองเจ็ดตายสองพันยี่สิบสองเฮ้ยเพิ่งตายเองนี่นาอีป้านี่มาทำไมวะฮะ เฮ้ยชี้หน้าเหรอแกกล้าชี้หน้าฉันเหรอฮะเฮ้ยมีชั้นบนด้วยอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะชั้นบนก็คือแบบว่าน่าจะเป็นห้องพักนะคะทุกคนนี่ห้องพักว่ามีคนเจ็บด้วยอันนี้ทำอะไรกันวะฮะพวกแกทำอะไรกันวะไอ้เด็กสองคนนี้เดี๋ยวจะโดนอ๋อมีกายภาพบำบัดด้วยทุกคน ห้องโยคะด้วยอืมเจ๋งว่ะโหแล้วตรงนี้ก็มีห้องสมุดด้วยนะคะทุกคนแปลว่าเราเข้าห้องสมุดอุ้ยอายุเราเพิ่มอุ้ยอันนี้อยากลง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 เอา อีนี่แย่งฉันเหรอคะฮะอีหัวชมพูมานี่มานี่มาก่อนไปโยคะขอสักทีหนึ่งฮะ หล่อนแย่งฉันเหรอหล่อนทำไมคะตั้งแต่ตอนแรกเข้ามาหล่อนก็ชี้หน้าด่าฉันเลยแกอยากล้มนักใช่ไหมอีจันดานนี่แน่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยคอ <laughs> คอหักเลยคอหักโอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวแล้วไอ้ไม่เกี่ยวแล้วโอ้พยาบาลมาแล้วมีคนล้มค่ะไอ้หนุ่มมีคนล้มตรงนี้เป็นไรก็ไม่รู้โอ้ยป้าไปก่อนนั่นจะป้าไปงานศพสายน่ะเมื่อกี้เห็นว่ามีงานศพใครก็ไม่รู้ <laughs> นี่เราคอหักไปแล้วไม่เห็นมีงานศพใครเลยหลอกลวงนี่หว่าเมื่อกี้ขึ้นว่างานศพงานศพ <laughs> คาก คากเลยเหรอคากเลยอ่ะเขาโกรธเขากำลังโกรธเราเขาด่าเราอยู่เออทำไมล่ะก็ฉันจะมายึดที่นี่หล่อนคิดว่าหล่อนใหญ่ที่นี่หรือไงคะฮะอีแก่ฉันเนี่ยตัวจริงค่ะจำไว้ด้วยฉันจะมายึดบ้านพักคนชราเพราะฉันคือควีนควีนตัวจริงมาแล้วจ้ะอามาขิงค่ะอามาขิงค่ะถ้าแกโกรธแล้วก็ แกก็ทวงบัลลังก์คืนสิ ว้ายตดใส่ ไอ้น่าเกลียดเว้ยน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากโอ้ยโอ้ยรับไม่ได้อ่ะไอ้หนุ่มเอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยอีแก่ตัวนั้นมันตดใส่ฉันน่ะแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราเจอ เจอผึ้งแก่ ผึ้งแก่ผึ้งแก่ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วว่ะ ต้องให้มันหนักเอาให้มันหนักไปเฮ้ย มันขึ้นมานู้นว่ะทุกคน มันจะเข้าห้องเลยนี่อย่าให้รู้นะว่าลงถ้าลงแล้วก็แกไม่รอดแน่ฉันแบบว่าแอปมาแบบว่าดูปลาดีกว่าอุ้ยปลาสวยจังเลยปลาสวยจังเลยอ่ะเออว่าไงไอ้หนุ่มพ่อรูปหล่อสนใจคุณยายไหมคุณตาอุ้ยมันมาทุกคน อุ้ย ผักผักผักลงไปอืออือ นี่กระดูกได้ โอ้ยบิงโกบิงโกไปแล้วไปแล้วไม่สนไม่สนโอ้โหบิงโกไปเล่นบิงโก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเล่นบิงโกดีกว่า เฮ้ยเบอร์หกห้าเหรอทุกคนไม่มีอ่ะไม่มีหกห้าโหเฮ้ยจับดีๆดิยี่ห้านี่ไงยี่ห้ามาจ้ะ สามเอ็ดโอ้ไม่มีสามเอ็ดอ่ะนอยสิบสามไม่ได้หรอสิบสามนี่ไงมีจริงด้วยสิบสามงงเวอร์ <laughs> รอบนี้รอบนี้นั่งมายืนข้างๆเราทุกคน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เล่นบิงโกไม่เล่นบิงโกไม่เห็นไม่เห็นทุกคนดูเนี่ย <laughs> นั่งนั่งถึงกับใช้เครื่องออฟฟิศ เค <laughs> รื่องช่วยหายใจแล้วขอเบอร์เจ็ดหน่อยได้ไหมอะขาดอันเดียวเนี่ย โอ้ยมีคนบิงโกไปแล้วอะพยาบาล <laughs> พยาบาลบิงโก กระเทยแก่แกน่ะมาผลักฉันตกบันไดเออไม่ใช่จ้ะฉันไม่ได้ทำกันหน่อยอย่ามามั่วนะแกน่ะทำฉันน่ะจะไปฟ้องพยาบาลก็คุณตำรวจมาจับแกแน่จริงแกก็ไปฟ้องเลยไม่มีหลักฐานหรอกหน้าอย่างแกนะฮะไอหัวแหลมจำไว้นะฉันจะฟ้องพยาบาลและแกต้องโดนพยาบาลฉีดยาชาเข้าสมองแล้วก็ตุยไปซะได้สิไปฟ้องพยาบาลไปเลยไปไป นางโกรธทุกคนนางโกรธนางโกรธเราอ่ะเฮ้ยตอนนี้มีคาเฟ่ขึ้นทุกคนอ๋อนี่ไงหยิบกินได้อุ้ยเรามีแบบว่าอาหารบริการฟรีด้วยทุกคนอาจจะต้องมานั่งกินตรงนี้ปะ กินยังไงอ่ะนั่งอ่ะนั่งดิเอาเอากินดิ <laughs> ยืนกินเลยเอออร่อยจังวะอุ้ยเจ๋งนะทุกคนตอนแก่ไปถ้าอยู่แบบเนี้ยก็จะเลิศอุ้ยอีนี่มาเอาอะไรเนี่ย มาเอาอะไรอ่ะ มาเอาอะไรเอ่ยคะหล่อนเป็นอะไรเอ่ย เอ้า ช่วยด้วยคุณพยาบาลคะไอ้หลานไอ้หลานไอ้หลานโอ้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยคอหักโอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยมันมันปาฉันตกบันไดมันขำสะใจเลยนะโอ้ฉันไม่ยอมนะพ่อหนุ่มเอ้ยแกนะแกและแกจะได้เห็นกีกันแน่นอนไม่แกก็ฉันที่ต้องตายกันไปข้างหนึ่งจำไว้ไปที่โยคะเอ้ยมีเรียนโยคะด้วยเหรอไปดิกูจองจองจองข้างหน้าจ้ะอย่ามาแย่งจองข้างหน้าตรงนี้ เออนี่ตรงนี้เลยต้องนั่งขัดสมาธิเหรอ นี่แน่ อะไรยีนี่มาข้างๆกูเฉยเลย โอ้ ท่านี้ตัวหักโอ้ยก๊อบแก๊บเหลือเกินท่าต่อไปนะคะ นี่อีกนิดนึงขอขอแย่ขอแย่รักแร้หน่อยมันไส้ อีจันดานมีพึ่งมีพึ่งมาเล่นโยคะ มีพึ่งมาเล่นโยคะด้วย อุ้ยอีนี่ได้รางวัลเยอะสุดเหรอโอ้ยทำมาเป็นโอ้ยมั่นลำไยมีภารกิจให้ทุกคนดูดิต่อไปนะคะเราจะเป็นนี่รับหลานไปเลี้ยงอ๋อ หลานเหรอในหลานวะอยู่ข้างล่างเหรอนี่ฉันแก่ขนาดนี้ฉันเป็นกระเทยโสดที่แก่แล้วแล้วต้องเข้าบ้านพักคนชราฉันต้องมีภาระในการรับหลานเหรอวะเนี่ยโอ้ยลำไยว่ะโอ้ยหลานหลานมาแล้วหลานเอ้ยป้ามาแล้วป้ามาแล้วหลานเอ้ยป้ามาแล้วนี่หลานไหมนะหลานอ๋อไม่ใช่ดอกไม้หลานไหนอะฉันต้องรับคนไหนไปเลี้ยงอะงงคนนี้เหรออายุแปดปี โอ้โหเด็กเปรตปะเนี่ยอุ้ยอี อีนั้นลงไปแล้วมันบอกให้รับหลานตรงเนี้ยหลานไหนอะหลานกี่โมงคะเรียกใช้สัญญาณเตือนไฟไหม้ ได้เหรอ โอ้ยต้องใช้เก้าสิบเก้าบัคเหรอ เอาเลยกันเอาเลยกัน อ้าวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว ไฟไหม้ เราจะตายที่กันหมดแล้วไฟไหม้โอ้ยลื่นลื่น ไฟไหม้แล้วไฟไหม้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ล้มไปหมดโอ้ย
Senior discount, please.
รับโอ้ยลื่น ดับไฟ มันฉีดหน้าฉันแสบตาแสบตาตาบอดมองไม่เห็นโอ้ย มันใช้ความยุ่งเหยิงมันใช้ความชุลมุนในการทำร้ายฉันทุกคน โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ตาบอดเนี่ยเมื่อกี้คนกำลังจะไปเล่นบิงโกกันเลย อาหารกลางวันอาหารกลางวันคุกกี้เหรอเรากินเลยแล้วกันนี่แน่โอ้โห กินทั้งจานช่ำๆ เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรอะโวยวายทำไมอะเฮ้ยไอ้หลานไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะโดนฮะเป็นเด็กเล็กเสียงดัง เสียงดังเหรอฮะเสียงดังเหรอไอเด็กเป็ดเฮ้ยเขาบอกว่ามีงานศพว่ะใครอะเอานี่ไงใครตายอะอุ้ยไม่น่าเลย ถึงเราจะไม่รู้จักกันแกเป็นใครแกชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะเสียใจให้แกดีวางดอกไม้วางอุ้ย อุ้ยลงรูไปแล้วลงรูไปแล้วว้าย แกจะไปตกใจต่อไป ไปไม่ได้อ่ะทุกคนมีเข้าไปแล้วว่าวิสงสารน่ะฉันคิดแผนร้ายออกแล้วฉันจะจัดการอีแก่นั่นให้มันลงลงให้ได้เอื้ออ่ะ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 เอ้ยเดี๋ยวก่อนกูแก่กูต้องถือไม้เท้าเอื้ออ่ะอ่ะอ่ะเอื้ออ่ะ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 โอ๊ยแกน่ะนางกระเทยกระเทยตัวยาวนางแก่นี่นี่นี่เรามาญาติดีกันไหมฮะฉันมีแบบว่ากาแฟให้ด้วยอ่ะเอาไปนี่แน่เออกินซะนะเราต้องแสดงความรู้สึกให้เขาด้วยมีความสุขแล้วกันนี่ เรามาญาติดีกันเถิดนะเราแก่กันทั้งคู่เลยเราญาติดีไว้ดีกว่าเพราะว่าชีวิตเรานั้นอาจจะอยู่ได้ไม่นาน เข้าใจไหมสมองเสื่อมมึงตกบันไดจนสมองเสื่อมไปหมดนี่นี่ไปกินอาหารกลางวันกันดีกว่ามาอีแก่นี่มาเอเห็นเขามีเมนูแบบว่าอร่อยอร่อยด้วยนะเขาบอกว่าเขาทำลาซานญ่าพิซซ่าแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์ โอ้ มานั่งกินนี่มานะญาติดีกันนะงำงำงำอืมมันแซ่บไอ้มาชนแก้วกันมาชนแก้วกันมาชนแก้วเออเราญาติดีกันเนาะงามก่อนอืมขอกอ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 อกเออเดี๋ยวเราจะแอปแบบว่าเอารถเข็นไปให้นางแล้วกันเนาะแบบว่าแอปญาติดีเนาะ เอาไปใส่แว่นอย่างกัน เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ พี่น้องตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำนี่นี่นี่มาออกกำลังกายนี่มาตรงนี้มีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะเอวหวานเห็นไหมอ่ะถึงกูจะแก่กูก็เตะปี๊บดังป่าป่าป่าแข่งขันเก้าอี้รถเหรอเฮ้ยรถว่ะ ไปลงแข่งดีกว่า เฮ้ยมีแข่งด้วยเราต้องนั่งใช่ไหมเนี่ยเลือกสีรถว่ะ ชมพู นี่ สีตอแหลมากแอบมานี่นี่เรามาอยู่ข้างๆกันนะฮะแมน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  ว้าวโอ้ยโอ้ยอย่าแซงเออโอ้ยโอ้ยมันแซงได้ไงอีนี่มันลัดคิวว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขวางสิเด็กเป็ดดิโอ้ยเอาใครชนะโอ้ยนี่อีกแล้วนะเดี๋ยวหล่อนไม่ได้ตายดีแน่นอนบอกเลยหล่อนจะมั่นกันไปละทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองจะเข้าห้องนอนกันนะคะมีรูมให้เลือกด้วยแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าห้องนอนหรูหราหมาเห่ามีห้องน้ำในตัวด้วยแต่ เสีย Robux ว่ะไม่เอาแล้วกันเปลืองห้องธรรมดาห้องเราคือหนึ่งศูนย์สี่หรอห้องเราคือหนึ่งศูนย์สี่หรอ หนึ่งศูนย์สี่อยู่ชั้นล่างหรอเอานู้อยู่ชั้นบน เฮ้ยไอ้หนู อุ้ยบี้เดอะสกาวร้องขอต้องการเป็นหลานของคุณเอ้า เป็นหลานเหรอเอามามานี่หลานมานี่มาเป็นหลานเฉย อุ้ยอย่าแหกปากรำคาญ เออละเอาหลานไปไหนเอาหลานมานี่มานี่หลานเอาไปกวนใครเขาน่ะอ๋ออีนี่มันหาห้องเปล่าวะเอานี่มามานี่มา เอานี่มาป้าเอ้ยป้าเอ้ยคือตอนเนี้ยมันก็มันก็แบบว่ามืดแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปส่งอ่ะเบอร์ห้องป้าเบอร์อะไรอ่ะฮะห้องเธออยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ อยู่ไหมนะ อยู่หรือเปล่าฮะอยู่หรือเปล่า <laughs> ตายไปซะตายได้ก็ดีรู้ไว้ซะด้วยว่าใครน่ะใหญ่อย่าทำมันเก่งกับฉันนะอีแก่ เอ้า สมน้ำหน้า <laughs>
I remember when television only had
และแล้ว แกก็ตาย <laughs> แกตายและแล้วฉันก็ได้เป็นควีนของบ้านพักคนชราลงลงไปซะอีนางตัวดื้อฉันมีความสุขเหลือเกิน <laughs> ฉันมีความสุขเหลือเกิน <laughs> มันเป็นวิญญาณ วิญญาณช่วยด้วยไม่อยู่แล้วผีหลอกมันเป็นวิญญาณ